สวัสดีพี่ๆน้องๆแฟนฟีฟ่าและ คอลูกหนังกันทุกคนนะครับ วันนี้เหมือนเดิม ไปเปิด รางวัลFUT Champ กัน วันนี้ อาทิตย์นี้ตัวดีๆมี มาเน่ มีมาเน่ตัวเดียวนะ โอเค <laughs> ขอโทษครับขอโทษนะขัดข้องนิดหน่อยมา มีสเตอร์ลิงเอ้ยสเตอร์ลิงวะ มีอะไรนะ ซาดิโอมาเน่ ปีกซ้ายลิเวอร์พูล stat 91ใช่ปะ ราคา 200,000 กว่าๆเลยนะ แล้วก็มีลีกเอิงดิมาเรีย มัน เราไม่ได้ใช้อ่ะแต่ stat มันเรตติ้งมันเยอะเอามาทำการ์ดก็ได้ ขอ2ตัวนี้ ไปเลย มานี่ มานี่ขอมานี่เถอะมานี่มานี่โอ้ โห ขอบคุณ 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 มานี่มันต้องมาแล้วล่ะ3การ์ดเลยนะ ไปมานี่ อ๋อ ไม่มาเลยเหรอ เหนียวขนาดนั้นเลยเหรอ ขอเธอไป มานี่ ขอเธอ โอ้3ใบไม่ได้สักโอ้โหดูดิ ขอบคุณ EA EA นี่คือ EA จริงๆ เราไม่ลุ้นอะเราไปลุ้นการ์ดที่มีราคากันดีกว่า ไป การ์ดที่มีราคา เฮ้ยไม่ดีเลยไม่ดีเลย เอา player เอาไป มันต้องโอ้ยไม่ได้มาเนี่ย3ใบไม่ได้โอเค ไป ขอตัวละ10,000ขึ้นก็โอเคนะถ้าเป็นการ์ดแบบนี้ โอเค โอเค โอเคโอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้นะ จาน ไม่ว่ากัน เราไม่มี Ultimate Pack อยู่ เฮ้ยได้อยู่นะ ลืมดูมีชไมเคิล นี่ซีรอยเอซานี่ อีกประมาณ 4,000 วะประมาณนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยคุ้มอยู่นะถ้าเป็นคาดแบบกระจอกกระจอกแบบนี้ ถึงคราว Ultimate Pack ว้าว ตัวนี้แม่ง ต้องได้นะ มานี่มานี่คือคุ้มสัสๆเลยนะ ไป ไม่รีรอ ตัว อะไร อ้าว โอ้ ทำไมมันเหนียวจังวะ โอ้โคตรขี้เหนียวเลยอ่ะ อ้าว แต่ก็ได้อยู่นะ แต่ก็ได้อยู่มั้ง เออ ตัว 3,000 ไม่ได้เรื่องโอ้โห อะไรวะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ครับ แต่แบบไม่มันไม่สมราคาแพ็คอะ มันถ้าอะไรนะ Ultimate Pack เลยนะ มันคือคัดตันของพวกนี้แล้วใช่ไหม Ultimate Pack อะโอ้โหให้มาตัวละ10,000แบบนี้ จบเลย จบเลยดิใช่ไหม โอ้โห จะเหนียวไปไหนเนี่ย แต่การ์ดที่มันซ้ำก็ มันก็ได้ เยอะอยู่นะ ได้หลายหมื่นอยู่นะ ได้เป็น 30,000นะเนี่ยผมว่านะ 20,000 กว่าวะอุ้ย มันก็คุ้มอยู่นะ แต่ Ultimate Pack อะใช่ไหม ผมว่าถ้าให้ดีกว่านี้ นี่แหละโอ้โหมันได้ประมาณ 30,000 อันนี้ไม่รวม ช่างมัน ตัวเนี้ยแหละตัวนี้แหละ ผมไม่เคย ถ้าได้เกิน10,000 20,000ขึ้นนี่คือคุ้ม มันมี3ตัวใช่ไหมไป มานี่โอ้โหไม่มาเลยเหรอเฮ้ย โอ้โห 79 ต่อฮิก จาน โอ้โห เรียบร้อยได้ดิ โอ้โห ที่ผ่านมาผมเปิดการ์ด Player Pack ไอ้ Player Pick ที่มันรวมทั้งการ์ดทำอะครับ การ์ดทำอะไรนะ การ์ดทำที่มันอยู่ในการ์ดทำอะ แบบ มีแบบ การ์ดทำอะ ที่มันทำอะ แบบ สมมุติเป็นวารานที่ 90 กว่าใช่ปะ แล้วก็ ที่มันรวมอะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีวะ เดี๋ยวจะให้ดู ที่เรียกผมเปิด ผมอัดคลิปไว้ทีหลัง เนี่ยเป็นการทำ เป็น การ แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ การแบบนี้แหละ ที่มันรวม อุ้ย ที่มันรวมไว้ใน Player Pick อะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะ เนี่ย คล้ายๆแบบนี้แหละครับ เนี่ยมันจะรวมการ์ดที่ทำอย่างเงี้ยนะ ตอนนั้นผมเปิดผมหวัง จะได้ ลีกอังกฤษสักตัว แต่ใจผมอยากได้ วาราน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ผมได้ตัวอะไรนะ ดู เอาละครับ วีคนี้ก็ มันก็คุ้มอยู่นิดนึง ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ เอาละ วันนี้ เราพอแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย